ค่า IDLH คืออะไรครับ ค่า IDLH คือค่ามาตรฐานความเข้มข้นของสารเคมีในบรรยากาศ ถ้าในบรรยากาศที่เราอยู่มีความเข้มข้นสูงเกินกว่าค่า IDLH ที่กำหนดไว้ จะทำให้เราเสียชีวิตในระยะเวลาอันสั้นครับ ก็คือไม่เกิน ยี่สิบ นาที ยกตัวอย่างเราอยู่ในพื้นที่ที่มีก๊าซไข่เน่า ซึ่งค่า IDLH ของก๊าซไข่เน่าอยู่ที่ หนึ่งร้อย พี พี เอ็ม ครับ ถ้าสมมุติว่าบรรยากาศที่เราอยู่มีก๊าซไข่เน่าที่เข้มข้นมากกว่า หนึ่งร้อย พี พี เอ็ม นั่นหมายความว่าเรามีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้ครับ ค่า IDLH เป็นค่ามาตรฐานที่สำคัญนะครับ อยากให้ทุกคนได้ทำความเข้าใจ และก็มีความตระหนักทุกครั้งเวลาที่ทำงานกับสารเคมีอันตรายครับ